อ้าวละมาฟัง Case Study ต่อ คุณปู่ เป็นชาวจีน เดินทางมาอาศัยอยู่ที่ เกาะกวางจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่อายุได้สิบห้าปี ทำอาชีพนำสินค้าจากจันทบุรีล่องเรือมาขายที่กรุงเทพเป็นประจำ จนกระทั่งได้มาพบกับคุณย่าใหญ่ เกิดรักชอบพอกันจึงตกลงแต่งงานอยู่กินกัน คุณปู่มีกิจการหลายอย่างเช่นมีเรือบรรทุกสินค้าโรงเลื่อยเครื่องก่อสร้างเตาเผาถ่านต้น กิจการทุกอย่างก็เจริญรุ่งเรืองดี แต่คุณย่าใหญ่ไม่สามารถจะมีบุตรได้ คุณปู่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้เดินทางกลับไปเมืองจีน เพื่อไปขอคุณย่าเล็กมาแต่งงานด้วย ขณะนั้นคุณปู่มีอายุสี่สิบสองปี ส่วนคุณย่าเล็กอายุสิบเก้าปี
โอ้
ดีจังเลย
โห
หลังจากที่คุณปู่และคุณย่าเล็กแต่งงานกันแล้วก็มีบุตรด้วยกันสี่คน
ครับ
ลูกคุณย่าเล็กทุกคนเคยเข้าวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ หลังจากแต่งงานกับคุณย่าเล็กได้ไม่นานคุณปู่ก็เสียชีวิต เมื่ออายุได้สี่สิบเก้าปี
โอ้
กิจการขณะนั้นก็มอบให้คุณย่าใหญ่เป็นผู้ดูแลแทน คุณย่าใหญ่ดูแลกิจการแทนคุณปู่ได้สามปีคุณย่าใหญ่ก็เสียชีวิต
อ๋อ
คุณย่าเล็กก็เข้าดูแลกิจการทั้งหมด
ครับ
ประกอบคุณย่าเล็กเป็นคนจีนซึ่งไม่ได้เรียนหนังสือไม่สามารถอ่านและเขียนหนังสือได้ คุณย่าเล็กก็ได้วานให้ญาติเข้ามาช่วยดูแลกิจการทั้งหมด ซึ่งขณะนั้นบุตรของท่านทั้งสี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ท่านได้ส่งบุตรทั้งสามคนไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
ส่วนบุตรสาวคนโตก็ได้ออกเรือนไปแล้ว คุณย่าเล็กดูแลกิจการทั้งหมดมาจนกระทั่งท่านอายุได้สามสิบห้าปี ท่านก็เริ่มสุขภาพไม่ดี ท่านจึงได้เรียกบุตรชายคนโตคือคุณพ่อ กลับมาเพื่อมาศึกษางาน ขณะนั้นคุณย่าเล็กมีกิจการหลายแห่งที่กรุงเทพและต่างจังหวัด คุณพ่อได้เดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อไปศึกษางาน แต่ฝ่ายญาติที่ดูแลกิจการทางโน้นเห็นว่าคุณพ่อยังเด็กและยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ได้พาท่านไปเที่ยวเตร่ตามสถานเริงรมย์ต่างๆและไม่สอนงานให้กับคุณพ่อ
โอ้
พอคุณย่าทราบข่าวก็เรียกตัวคุณพ่อกลับมาเพื่อให้มาดูแลกิจการทางกรุงเทพแทน แต่ญาติพี่น้องที่ดูแลกิจการอยู่ไม่สอนงานให้กับคุณพ่อ ประกอบกับคุณย่าเล็กขณะนั้นท่านสุขภาพไม่ดี มีโรคประจำตัวหลายโรค
ครับ
กิจการทั้งหมดที่มีอยู่ก็โดนเปลี่ยนชื่อเป็นของผู้อื่นไปจนหมด
โอ้
คุณย่าเล็กเป็นคนชอบทำบุญ ท่านทำบุญทุกบุญไม่ว่าจะเป็นบุญเจ้าภาพบวชพระกฐินเจ้าภาพสร้างองค์พระ ทอดผ้าป่าถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล
ครับ
สถานีอนามัย ชอบทำอาหารจำนวนมากๆ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้คนละแวกบ้านใกล้เคียง ชอบไปวัดฟังธรรมทุกวันอาทิตย์
ครับ
ท่านเข้าใจศีลห้าได้แต่ไม่ละเอียดเหมือนลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย โดยเฉพาะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา พอเทศกาลวันตรุษจีนท่านจะสั่งให้ลูกน้อง นำหมูเป็ดไก่ไปฆ่า
อ๋อ
เพื่อนำมาไหว้เจ้าตามธรรมเนียมจีนโบราณที่สืบทอดกันมา หลังจากนั้นท่านก็เอาอาหารทั้งหมดแจกจ่ายให้กับลูกน้องและคนบ้านใกล้เรือนเคียง ท่านได้ทำอย่างนี้มาตลอดจนกระทั่งอายุได้เจ็ดสิบปี ก็ป่วยเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันสูงอัมพฤกษ์ สุขภาพท่านก็แย่เลยมาจนกระทั่ง มาเสียชีวิตเมื่ออายุได้เจ็ดสิบห้าปี ส่วนคุณพ่อหลังจากกิจการของคุณย่าเลิกหมดแล้ว เพื่อนของท่านก็มาชวนให้ท่านร่วมลงทุนเปิดกิจการสถานเริงรมย์ไนท์คลับบาร์ ท่านทำได้ไม่นานนักท่านก็เปลี่ยนกิจการมาเป็นร้านขายอาหารและสุรา ท่านเป็นคนเจ้าชู้ผิดศีลข้อสามเป็นประจำ พอท่านอายุมากขึ้นสุขภาพไม่สู้จะดีนักก็เริ่มเป็นอาการ โรคสมองฝ่อ อัลไซเมอร์ ระยะแรก กิจการร้านอาหารที่มีอยู่ท่านก็มอบให้คนอื่นไปทำ ส่วนตัวท่านระยะหลังอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบัน ท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องจ้างพยาบาลมาช่วยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นอย่างนี้เกือบสิบปีแล้วจ้ะค่ะขณะนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ ส่วนคุณป้าก่อนหน้านี้ท่านเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกาย และได้เป็นผู้นำบุญของวัดอยู่ในทีมธรรมจารี ท่านได้ทำบุญด้วยตัวเองและชักชวนให้ผู้อื่นร่วมทำด้วย ใจท่านจดจ่ออยู่กับบุญมาโดยตลอด จนในระยะหลังท่านก็มีอาการหลงหลงลืมลืม ลูกๆก็ไม่อยากให้ท่านมาวัดเพราะเป็นห่วงท่าน แต่ท่านไม่ยอมเพราะท่านอยากจะมาวัดปฏิบัติธรรม ลูกๆของท่านจึงให้คนคอยดูแลท่าน เวลาที่ท่านมาวัดทำอย่างนี้มาได้ระยะหนึ่ง อาการของท่านก็ทรุดลงมาเรื่อยจนไม่สามารถที่จะมาวัดได้ แต่ใจของท่านก็ยังติดอยู่กับวัด ทุกครั้งที่ท่านนั่งอยู่ที่บ้าน ท่านจะนั่งหลับตาเสมือนกับว่าท่านกำลังนั่งทำสมาธิอยู่ ใบหน้าท่านจะยิ้มและดูเบิกบาน บางครั้งพอท่านลืมตาขึ้นท่านก็จะพูดว่า วันนี้ฉันไปวัด ได้ไปเจอหลวงพ่อด้วยนะแล้วท่านก็ยิ้มแย้มเบิกบาน ปัจจุบันนี้ท่านไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ต้องจ้างพยาบาลมาคอยดูแลท่านยี่สิบสี่ชั่วโมง จึงอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นข้อๆนะคะ ขณะนี้คุณย่าเล็กอยู่ที่ไหน บุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำและอุทิศไปให้ท่านได้รับหรือเปล่า บุตรชายและบุตรสาวของคุณย่าทั้งสองคน คือคุณป้าและคุณพ่อ ป่วยเป็นโรคสมองฝ่อไม่ทราบว่าทำกรรมอะไรมา จะแก้หรือทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร คุณหมอบอกว่าโรคนี้เป็นกรรมพันธุ์ อาจจะถ่ายทอดถึงลูกๆได้อยากเรียนถามว่าจะมีวิธีป้องกันได้หรือเปล่าเจ้าคะ ถ้าเรานำปัจจัยที่คุณพ่อสะสมไว้ในขณะที่ท่านปกติอยู่มาทำบุญให้กับท่าน โดยใส่ชื่อของท่านเป็นประธานท่านจะได้บุญเต็มที่หรือเปล่าคะ
ครับ
ขณะนี้ภรรยาและบุตร ได้มาทำบุญที่วัดพระธรรมกาย และเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เวลากลับไปบ้านก็จะไปบอกคุณพ่อรับทราบว่าวันนี้ได้ทำบุญอะไรมาบ้าง เพื่อให้ท่านได้อนุโมทนาบุญ แต่คุณพ่อไม่สามารถที่จะพูดโต้ตอบได้ อยากเรียนถามว่าคุณพ่อจะได้รับบุญนี้หรือเปล่า มีวิธีใดบ้างที่จะทำคุณพ่อได้บุญมากในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
โอ้ยังมีชีวิตอยู่ มีแต่คุณย่านั้นที่สิ้น อ่ะเอา รวบลัดเลยก็แล้วกัน เวลา กินเวลาไปเยอะ คุณย่าเล็ก ตายแล้วไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาในสายยักษ์ มีวิมานเป็นทอง เป็นเทพธิดา ที่จริงนะน่า จะไป ถ้าใจใสกว่านี้นะจะไปดีกว่านี้ ถ้าใจหมองกว่านี้ก็จะไปลำบากกว่านี้
ครับ
เพราะสั่งให้ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าอะไรเนี่ย
ครับ
แต่ใจของท่านเนี่ย ไม่ใสไม่หมอง ไม่ใสมาก บุญเลยไม่ค่อยจะได้ช่อง
ครับ
เพราะว่ามีโรค กรุมเร้าอยู่ มันทรมานตอนใกล้จะตาย กอบกับท่านไม่ค่อยจะได้เข้าใจเรื่องบุญมากนัก แล้วก็ได้สั่งให้ฆ่าสัตว์ ทำบุญตามประเพณีจีน บุญก็เลยยังส่งผลให้ไม่เต็มที่ เพราะมันมีบาปอกุศลเจือเนี่ย จึงขึ้นไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาก่อนในช่วงแรก ที่เกิดเป็นสายยักษ์เพราะกรรมปาณาติบาต ตอนป่วยอารมณ์ก็ไม่แจ่มใส ส่วนคุณพ่อเป็นโรคสมองฝ่อเพราะกรรมสุรา และกรรมมุสากรรมเจ้าชู้
อ๋อ
หลอกสาวๆไปเรื่อยๆเป็นกรรมในอดีตและปัจจุบัน
อ๋อ ครับ
ซึ่งมีกรรมคล้ายๆกันมาส่งผล จึงทำให้เป็นโรคนี้เนี่ย
ครับ
กรรมทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน ดื่มด้วยขายด้วย
ครับ
หลอกสาวๆด้วย
ครับ
ชาตินี้คงจะยังไม่หายเนี่ย แต่ก็ต้องทำบุญให้พ่อไปเรื่อยๆกรรมก็จะได้เบาบางลง
ครับ
กรรมนี้ยังติดตามท่านอีกหลายชาตินะจ๊ะ ที่ลูกๆนำมาเกิดกับพ่อกับแม่เนี่ยก็เพราะมีกรรมคล้ายๆกันนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะว่าพ่อทำกรรมแล้วมาตกถึงลูกกรรมของใครก็ของคนนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้โรคนี้จะเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยคงไม่เป็นหรอก
ครับ
แต่ว่ากรรมส่วนตัวที่ตัวทำจากชาติในอดีตเนี่ย อาจจะส่งผล ถ้าหากว่าไม่สั่งสมบุญไปเรื่อยๆจนบาปไม่ได้ช่อง
ครับ
วิธีป้องกันก็คือต้องให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาให้เข้มข้นกว่านี้
ครับ
เอาปัจจัยของท่านมาทำให้ท่านท่านก็จะได้ตามส่วนแห่งสติหรือการรับรู้ แม้ให้อนุโมทนาบุญก็ได้บุญบ้าง เพราะว่าการรับรู้ได้ไม่เต็มที่ น้องสาวพ่อก็มีเศษกรรมคล้ายๆกับพ่อแต่ไม่มาก ก็ต้องทำทุกๆบุญให้ท่านไปเรื่อยๆท่านก็จะได้บ้างแต่ก็ไม่เต็มส่วนแห่งบุญ
ครับ
แต่ถ้าไม่ทำเนี่ย อาจมีสิทธิ์ไปอบายได้
ครับ
แต่ถ้าทำบุญไปเรื่อยๆจนหมดอายุขัยของท่าน คือทำให้ท่านนะจ๊ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆเนี่ย บุญก็อาจจะส่งผลให้ ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ ไปจตุ
ครับ
สวรรค์ชั้นจตุเพราะกำลังบุญลูกที่ทำอย่างเข้มข้น ซึ่งไปได้ขนาดนี้ก็ ดีมหาศาล
ครับ
เนื่องจากกรรมปัจจุบันของท่านมาก นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Case Study ส่วนคุณป้านี่ก็มีเศษกรรมนะ เพราะว่าทำมาค้าขายก็ต้องมี วจีกรรมมั่งโกหกมั่ง
อ๋อ
เป็นครั้งเป็นคราวเป็นกรรมเก่าอ่ะ
ครับ
หรือบางทีซื้อเหล้าแจกเขามั่งอะไรนะ
อ๋อ
ตอนที่ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่
ครับ
แต่ปัจจุบันท่านอยู่ในบุญมาก เศษการเศษกรรมก็เลย ทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
เพราะท่านอยู่ในบุญเยอะบุญจะส่งผล
ครับ
ของท่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ฝากดูแลคุณป้าหน่อย นะลูกนะดูแลท่าน บุญท่านเยอะ เศษกรรมมีบ้าง บุญเนี่ยจะได้ช่องก่อน เพราะท่านทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการสร้างบารมีตอนเป็นผู้นำบุญนะ ท่านเคยเล่าไอ้ ครูไม่ใหญ่ฟังว่า เคยนั่งซ้อน ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ครับ
และเนื่องจากอายุท่านมากตกมอเตอร์ไซค์ก็มี
อ๋อ
แต่ก็ไม่ย่อท้อต่อการเป็นผู้นำบุญ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะบุญของท่านเยอะ เศษกรรมปัจจุบันนิดหน่อย กรรมในอดีตก็ ยังไม่ได้ให้ผลอะไรมากมายนัก
ครับ
เพราะนั้นฝากดูแลท่านเอาไว้ด้วยแม้ว่า ท่านมาวัดไม่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ครับ
นี่ก็เป็น Case Study คงจะพอเข้าใจนะจ๊ะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่สับสนนะ
ครับ